สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้อง ว่ามื้อนี้พากันมาซุมแซวหยังกันเนาะพี่น้อง ก็รอฟังไปพร้อมๆ กันเนาะพี่น้อง ว่าสิมีข่าวดีหรือข่าวร้ายเนาะ ก็รอเบิ่งรอชมไปพร้อมๆ กันเนาะพี่น้อง อาจสิมีข่าวดีแหละเนาะ
แม่ญิงมันนั่งยาก เพื่อลุงซื้อมุกกินซอกกินสิ่งแล้วมันอันนั้น
มันลาบเนาะ
เออ
นั่งเตียงเลย นั่งเตียงเลย มันจะไป ส่งขายาว
มึงได้พี่เถอะพี่น้อง อันนี้บ่ได้แม่นหยังเด้อพี่น้อง อันนี้คือเผิ้งพี่น้องเอ้ย ฮูเผิ้งได้นี่นะ
เขามาอยู่บ้านเฮา มันเขาบ่บอก บ่ว่า บ่บอก
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
มื้อนี้เผิ้งก็บ่ทันมาได้เด้ หากมาตัวหนึ่ง
เผิ้งกำลังออกพี่น้อง โอ้ย อย่าไปจกมันเด้อลูก เผิ้ง เผิ้งกำลังอันนั้นพี่น้อง เผิ้งโกนพี่น้องเอ้ย อันนี้นะ เด็กกะเล่นพี่น้องเอ้ย น้องแทนพู้น ลมหนาวแหน่จักหน่อยพี่น้อง เอ้า เอ้า เอ้า
มารถไฟหัวน้อย
รถไฟหัวน้อย บักหำเป็นรถไฟบ่ลูก รถไฟหัวน้อย เอ้า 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 พู้น ได้ใจเพิ่นพี่น้อง คนก็กำลังหลั่งมาหลั่งมาพี่น้องเอ้ย ว่าซุมหยังกันเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่ามีอันนั้น
คันมาโฮมกันเนี่ยนี่ บ่สุคนแหละเนาะ สิได้เว้าได้บาดนี้เนาะ
เว้าเรื่องเงินที่ทำ
สาง
โดย โดย โดย
เรื่องเงิน เก็บกันบ่ หรือสิเอาแนวใด
พ่อคนฟัง
เอาฟังเนาะพี่น้อง
คังเฮาก็จะคังกันแล้ว แต่บ่ทันมีเงิน
ได้ก็ดีแล้ว
มาหน่อยแป๊บนึง
มี เออ
หน่อยพี่ ซุมมา ซุมมา ซุม หน่อย
ถ้าบ้านเฮานี่สิมีไผสิออก
ฟังนำกันนะพี่น้อง
ต่อยอดออกก่อน ช่วยก่อน
เอาผู้ใดใจบุญต่อยอด
บ่พอเท่าใด
1,500 1,500
1,500 เลยของเจ้าเนาะ
ก็ของชุกข่อยเบิดหั้น เมื่อชุกข่อยหั้นแหล้ว
นั่นแหละ ก็ยังว่าแล้ว ถือว่าของเจ้าเนาะ 1,500 ของเฮา แล้วผู้อื่นอีกเด้ มีไผแน่
ของเฮียเรียนบ่ฮู้
จดไปเรื่อยๆ ดู
โอ้ย นี่กูคุยกับเมียกูนะ เมียกูโทรมานี่
ทางสั่งในศาลา
ทางสร้างในศาลาพี่น้อง แล้วก็เลยอันซุมกันพี่น้อง ว่าผู้ใดมีใจศรัทธา มีใจบุญ
ไผกินจะค้านบ่นี่
หรือว่าน้ำใจไผ เอา
มึงปั้นหลายมึงก็ได้หลาย
ฟังฟังพี่น้อง
แต่ว่าหมดของมึง
ฟังนำกันเนาะพี่น้อง แล้วแต่เฮาใจศรัทธา แล้วแต่เฮาใจบุญพี่น้องเอ้ย แล้วก็แม่น้องแทนก็บ่มีหยังเนาะ แม่น้องแทนก็เข้าคลิปนี่แหละเนาะ แล้วอันนั้นแม่น้องแทนก็เลยถ่ายเบิ่ง บางทีว่าย่านบ่เชื่อใจกันหั้นนะ ก็เลยแม่น้องแทนก็เลยอยากขอถ่ายคลิปหั้นนะพี่น้อง ก็เลยว่า
ว่าทานก็มื้อใหม่จะมาให้ที่ทานนี่เนาะ ทานตอนนี้ก็ได้บ่
แล้วแต่ใจศรัทธาเนาะ
ลุงนี่แม่อ่อนเนาะ
เท่าไหร่ เขียนใส่นะหั่นน่ะ
1,500
เออ
อันนั้นแล้วเรื่องกันเบิดนั่นแหละ
ไปอีก บอกเอาลูก
บ่จักได้บาดนี้ของเจ้าและบาดนี้พ่อจันทร์
อย่าพาเว้า
อ้าว ขออีก 100 หนึ่งไป
สองเนาะ โอ้ย ตา
มาพี่ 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 หม่องไฟพี่
บ่ได้เห็นหุ่งได้เรา
มา มา มาพี่ใหญ่ไว้ มาพี่ใหญ่ไว้
เบิ่ง เปิดคน เปิดคน บ่เห็นแต่บ่เห็น
เออ ใส่เงินแล้วเนาะ โอ้ย ยากเด้ คนบ่มีลูก 100 บาทบ่แต้ม
แล้วแต่ใจศรัทธานะพี่น้อง
ไปอีก มา
ซื้อข่อย 200 ข่อยกับเมียผู้ละ 100 พอแล้ว บุญเนี่ยซ้ำกะเทศซ้ำนี่ เทมาเทมาแล้วบ่คิด เออ เศร้ามาเศร้ามา บ่เศร้าหน้าเศร้าหลัง
ถ้าพ่อก็ 200 พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ข่อย 5 บาท อ้าว มื้อนี้ก็ 5 บาท มื้อนี้ก็ 5 บาท
อย่าเว้าเล่นนะเฮ้ย เอาเวียกแล้วนี่ อย่าเว้าเล่นนะ
เว้าไปนี่แล้ว บ่สิกล้าออกซอยเนาะ 5 บาทเอ้ย
บ่นะ บ่จะให้เว้า สนในเวลานี้นะ มันเรียกเวียกจะเว้า
แม่ทะยมจดแล้วบ่ แม่ทะยม 200
เออ เสนอไปดังๆ
แม่ยม 200
อันนี้ของท่านพ่อ 200 บาท
200 บาทครับผม เอามา
เอา ถ้าผู้ใดมีใจศรัทธาเนาะ ใจบุญก็ว่ากันไปเนาะ
เก้าหน้าเก้าหลังนี่ แท่งหน้าแท่งหลังนี่
ออกมา ออกมา ไผสิอุปโมทนานั่น
แม่ทะแลม 100
อ้าว
สาลี 100
แม่สาลี
แม่สาลี พร้อมด้วยครอบครัว
พร้อมด้วยเมียน้อย
ดินมีแฮง
เอาไงอ่ะ 200
100 เนาะ
100
เอา เรียน 200
เทมา เทมา
ไม้ ไม้ มา มาจิกาไว้เด้ เออ ไปให้
ยังไง ยังไง มีอย่างนี้แน่ มีว่า ว่ามา ว่ามา ไปใหม่เลย
ขอแลก 200
ขึ้นมา ขึ้นมาใหม่นี่
เจ้ากินข้าวแลงกันยังพ่อ
ตำกุ้ง
โดย
อยู่ดีมีแฮง
มา มาครับพี่
มื้ออื่นบอกพ่อใหญ่ไหม
ที่ว่าอุปโมทนานั่น พอเฮาลงเงินแล้ว เฮาจะสิเว้าต่อไปไหม
มา มาเนี่ยปะ
อย่าห้ามเด็ก
มา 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 มา
คนบ้านใหญ่เลย
แม่แล้วคนบ้านน้อยก็ค่ะ
ฟังลุง
แล้วแต่
เพื่อนปะ
ได้นี่
แล้วแต่ใจ
พ่อเฒ่าเท่าไหร่ บ่โอ้โฆษณานำบ่บ่พ่อเฒ่า
ทะเลทะเลทะเล
กินน้ำ
บ่ได้โปรโฆษณากันบ่
เสียนโมโฆษณา
ด้วยทางน้ำทางสางนะ
แล้ว
เดี๋ยวแต่ท่า
จะเว้าหยังบ่ได้
เจ้าจิตใจจะฆ่าออกตัวใดแล้ว
พัง ทางสางในศาลาบ้านแม่น้องแทนเองพี่น้องเอ้ยบ้านเล็กๆน้อยๆนี่เนาะ
ห้องพอมัวไหน
ก็แล้วแต่ใจศรัทธา
บ้านใหญ่สิช่อย500
เออ
เออบ้านใหญ่หลายคนบ้านใหญ่นี่
ก็บ่ค่อยจะออกมาอยู่ดอก ค่อยสิเอาขอให้เอาดอกไปยุ่งยาก
มียังแน่นี่ ง่ายมียังแน่เบี้ยยังแน่นี่
ไรแล้วไหนตัวไปไหนบ่ทันได้แล้วไหน
ลงไป
สิได้ว่าไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังจะเลิกง่าย
ถ้าใครมีใจศรัทธาใจบุญนะพี่น้อง
บ่ได้บ่บ่ได้บ่ เออ
อ่านชื่อเบิ่งดู
กำลังพากันโจดกันพี่น้องเอ้ย
ประเทศจะกดช่องไม่ว่าของเฮานี่นะ
บ่นะมันไป
บ่จะบ่ผู้บริจาค
ไปเบิดแล้ว
ไปเสียบแบต
เออ
คือว่า200อยู่เนาะ
ไป
500
ได้หลายปานใดแหละรวมเบิ่งดู
อาจารย์จดค่ะละบ่
แต่ก็จะอะไรบ้าง
รวมเบิ่งมันได้หลายปานใด
แม่น้องแทนยังบ่ทันได้หายพี่น้องมื้ออื่น แม่น้องแทนจังสิหาย เพราะแม่น้องแทนบ่ได้ถือเงินมานำแล้วนะแล้วแต่ใจศรัทธาเนาะ อันนี้ก็แม่น้องแทนบ่ได้ว่าหยังเนาะ แล้วแต่ FC ทุกๆท่านที่เข้าใจ อันนี้คือ
เราก็100 บาท บ่เรียน200 บาทแม่ยม200 บาท แม่สลี100 บาท พอเล็ก200 บาท พอทองลือ500 บาท แม่แหลม พอแต่เอ๊ะบ่อยเนาะมันสิทองลือโอ้ย เท่าสอตอนอ่านนะ
บ่ได้
แหลม100 บาท
มันงงเว้ย
แหลมแหลมบอกแหลมเพลงบ่ จะสอตอนอ่าน จักมาแล้วจะ
คนก็มาอยู่บ้านน้อยบ่ได้มีชื่อนี่
ขอบคุณ ขอบคุณ200 บาท เบิดแล้ว
บักแหล่บักกำนี่บ่
ไป200 บาท
นี่เนาะ บอกมึงไปบวชนะแท้หัวเนี่ย
มันมาบอกไป
ใช้สองของเลยบ่
สองข้างก็งอนนี่ก็เรียบร้อยแล้วนี่
มันก็
มีเงินเด้
โอ้ช่วงมันลอยแต่เนาะ
ลูกนี้เด้
แต่ว่าคลิปนี้แม่น้องแทนสิขอลงยามเช้าเนาะพี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเพราะว่า เพิ่นซุ่มยามมื้อแลงหั้นนะเพราะว่า
ต่อยอดเข้าไปอีกก็ได้ มันเหลือหักก็คือไปซื้อไก่มาซื้อมากิน
เด้อจ่ายฟังเด้อผ่อนเด้อพวกบริจาคเนี่ย
โทรศัพท์ได้เลย
นั่นเด้เขาไม่เล่นไม่ยังเด้บ่นั่นบ่ชุ่มครับ
รวมแล้วชุ่มดำ
โทรศัพท์เด้ โทรศัพท์อีลาไปใช้
แม่อ่อน1,500 บาท เขาเงิน100 บาท เขาเลี้ยง200 บาทได้แล้ว
อืม
แม่ยม200 บาท แม่สลี100 บาท พ่อเล็ก200 บาท พ่อฟองลือ500 บาท แม่แหลมและเพ็ง100 บาท พ่อผู้คง200 บาทพ่อละเซน200 บาทนางบุญทวี1,000 บาท
ลูกสาวเรา แต่จะคัดแล้วประชาชน
ลูกว่าได้ยินอ่านเชื่อชื่อพ่อแหละ
ของพ่อเท่าแหล่หันเด้
500เรา
แม่มาว่าเรื่องนี้
บ้าแล้วบอก
นี่
อันนั้นก็มันนักสำคัญเลย ก็กระบากกระเวนแล้วเพื่อทำเพื่อเขามีชื่อเรา
ใจพ่อบ่ลุง
แม่เล่น100 บาท
100 บาท
200
มือ
หนึ่งเนาะ ใจพ่อพระเจ้านะ
มือทั้งนี่เอาปักเลอร์ลงไปเปิดได้ไหม
เออเนี่ย
มีไม้อยู่แต่ว่า ยืนที่เครื่อง
แม่เล่น100 บาท
ค่อยก็ว่าใจ
กำลังเก็บเงินกัน
ให้พออันนั้นแรกก็ทอดก็ได้
ได้จ่ายกับไม้ไว้
แม่แรก
เออแม่เล่น100 บาทจ่ายแล้ว
เออบ่ จดไว้
แล้วเขาก็สรุปเงินให้ได้ลาบ่
เจ้าตึกถ้าเจ้า แล้วหมดอีกนะเจ้า
แล้วแต่ปัจจุปัจจัยว่าแต่เจ้าบ่ได้บ่งกัน
แล้วแต่ปัจจุปัจจัยเนาะพี่น้องแม่น้องแทนก็บ่มีหยังเนาะ แล้วแต่ เดี๋ยว แม่น้องแทนลงคลิป กับมื้ออื่นเช้าเนาะเดี๋ยวมื้อใดทางแม่น้องแทนก็สิไป ถ่ายให้เบิ่งเนาะแล้วแต่ใจศรัทธาใจบุญเนาะแม่น้องแทนก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนเนาะ
แม่อ่อนแม่อ่อน